สวัสดีครับ วันนี้อาจจะดูรกรุงรังไว้หน่อย นะครับ นี่เป็นชุดเครื่องเสียง ตู้ผีเสื้องานโมเดลของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบทำแบบ นานแล้ว นะเก็บเล็กผสมน้อยทำไปนะครับ อันนี้ก็คือเสียงกลางนะใช้ดอก 2 นิ้ว นะแล้วก็เสียงเบสนะจะใช้ดอก 3 นิ้วนะครับ นะแต่ตีหน้า ให้เป็นคล้ายๆกับตู้ผีเสื้อนะครับทำงานโมเดลสวยๆนะครับ อันนี้ เป็น mix นะฮะ mix นี้ แล้วก็จะมี pre ฮะ pre แล้วก็มี power ตัวหนึ่ง แล้วก็ กลางแหลม ตัวหนึ่งครับ แล้วก็มี พวก switching แล้วก็ตัวแปลงไฟนะครับ ตัวนี้เขาใช้ไฟเยอะนะครับ ประมาณสัก 30 กว่าโวลต์นะครับ แต่อันนี้แค่ 19 โวลต์เนี่ย ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ โน้ตบุ๊กนะครับ <coughs> นะเสียงก็ พอประมาณนะครับ นะ เดี๋ยว เสียงผมน่าจะลงไปแล้วนะครับ เสียงก็ประมาณนั้นแต่ยังไม่ได้อัดแรงเต็มที่นะครับ มันเป็นงานโมเดลนะครับ นะ ผมจะทำหนังจิ๋วด้วยนะครับ ก็จะใช้เสียงกลางนะข้างละ6ใบ ทั้งหมด 12 ตู้นะครับ เสียงแหลมก็ทำได้ข้างเดียวนะครับ <laughs> ยังไม่เสร็จ นะก็ โดยรวมก็จะเป็นสภาพแบบนี้ มาทดลองก่อนนะครับ นะอยากจะทำเพิ่มอีกสัก อีก8นะเป็นข้างละ8นะครับ น่าจะดีนะครับ น่าจะดังดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ